พ่อสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล เออหวัดดีแม่ล่ะ
<coughs> สวัสดียามแลงกินข้าวกินปลาไปพ่อ
กินดินตะโดนเลยแม่ลูก
<laughs> มื้อนี้มาตามหวยรายวัน
คำนวณนั่น
ค่ะ
คำนวณหวยอัน รายวันให้เพิ่นอยู่ซั่นดอก
ค่ะแล้วไปพ่อ
แล้วอ่ะมาเอาแล้ว
โอเคพ่อเพราะว่ามื้อนี้วันพระนะพ่อหนูเตรียมตัวว่าสิไหว้พระก็เลยว่าอันสิตามเลขก่อนอัดไว้ก่อนเดี๋ยวไหว้พระยันมันเดึกยันกวนเจ้าอะนะ มื้อนี้
เออ
เลขรายวันของพ่อเฮากับพ่อได้แก้อยู่นะพ่อเนาะเขาเฉพาะกิจอยู่นะคะกับอันเขาสองรอบอยู่นะคะมื้อนี้ก็ได้พ่อได้แก้นะคะ
เออมันพอบ่ได้จับเอาหมดนะเขาจับเอาหมดมันก็เข้าฮอด82หมดแล้วนี่มาขามเอา
ค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> เขาเฉพาะ
มันวิ่ง7กับ 8นะมันเข้าหมดแล้วล่ะ
เขา ค่ะ เขาพิเศษก็เฉพาะกิจ
78ก็บ่เอาเลขมันก็อยู่ในนี่แหล้วโอ้ย
ค่ะบ่เป็นหยังกะพ่อได้ค่ากับเขาวอยู่นะพ่อเนาะอ้าว
ถือสองน้อยก็เอาละ <laughs>
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อนี้แก้ตัวใหม่นะพ่อเนาะเอาหลายๆเนาะงวดนี้เนาะ เขาเฮาเป็นคนเฮ็ดตัวเลขแฮงอยากให้เพิ่นถือหลายนะพ่อ
เออ
อ้าว
แม่น
พ่อเฮาก็เป็นคนจิตใจดีอีหลีนะคะเพิ่นแฮง ถ้าบ่เข้าแฮงศูนย์เนาะพ่อเข้าน้อยเข้าหลายก็ดีกว่าบ่เข้าเนาะค่ะ
แม่น มันก็ใครอยู่มันเข้าแตะปอกิจเนาะ
ค่ะอันนี้งวดเลขของพ่อเฮามื้อนี้เนาะค่ะผู้ชม ถ้าแม่นเข้าปกตินี่แตกแฮงระเบิดกว่านี้เนาะพ่อเนาะอ้าวมื้อนี้บ่เป็นหยังเนาะค่ะรุ่นต่อเลขของเซียนวาปีปทุมเฮาเนาะค่ะผู้ชมมื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะมื้อนี้8ค่ำก็เลยว่าสิไหว้พระไหว้เจ้าขอโชคขอชัยแหน่เนาะค่ะก็เลยตามตัวเลขแนวทางให้แฟนช่องเฮาก่อนว่าซั่น
แม่น
อ้าวมื้อนี้เข้าเรื่องกันที่ลาวพัฒนาก่อนพ่อ แยกลาวเป็นลาวน้อยเป็นลาวน้อยคือเก่าเนาะพ่อเนาะเลขพ่อเฮาเนาะ
เอา เออ
โอเคค่ะพ่อ มื้อนี้ลาว
เอาลาวพัฒนานั่นวิ่ง 6 กับ8
ค่ะ โอเคค่ะพ่อวิ่ง6กับ8นะพ่อนะ
เออ
ค่ะ6กับ8ค่ะพ่อค่ะ จับคู่ค่ะพ่อที่นี่
จับคู่บัดนี้60 61 63
60 61แล้วก็63ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็80 83 87
80 83แล้วก็87ค่ะพ่อ
เออ90 93 97
90 93แล้วก็97ค่ะพ่อ
เออเอาเลข3ตัวไปนำบัดนี้ 3สุด
ค่ะ ค่ะ3
960
960ค่ะพ่อ
980
แล้วก็980ค่ะ
061
061ค่ะพ่อเอา
เออนั่นล่ะ 3 สุด
3 ชุด 3หางพ่อได้แก่เนาะพ่อเนาะผู้ใดมักถึงจัดเนาะ
เออ
เลข3ตัวพ่อเฮาก็ได้เนาะค่ะนี่คือชุดเต็มพ่อเฮานะครับผู้ชมเดี๋ยวทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แม่น
งวดนี้พ่อเฮาจัดให้ชุดเต็มคือเก่าเนาะค่ะผู้ชม มี60 61 63 80 83 87 90 93แล้วก็97ถูกต้องเนาะพ่อเลข2ตัวเนาะ
เออ
ค่ะเลข3ตัว3ชุด3หางคือ960 980แล้วก็061นะคะอ้าว ถูกต้องนะพ่อ ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะพ่อในมื้อนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ
เอาเน้น 60กับ61
ค่ะ พ่อเราฟันไปที่60แล้วก็61ค่ะพ่อ
เออ80 83
แล้วก็80แล้วก็83ค่ะพ่อ
เออนั่นละสี่หางนั่นละ
ค่ะ3ตัวมีตัวเน้นบ่พ่อหรือมักซ้ำกัน3ตัว
บ่ซ้ำกันไปโลดลูก
เพราะว่าเลขพอเฮา
ให้เพิ่น ให้เพิ่นซื้อเอาตัวละบาทสอง
งวดที่ผ่านมากับเขาแล้วเนาะ งวดนี้
ถ้ามันบ่เข้า ตัวละบาท2 บาทไปละเลขสามตัว
<laughs> ค่ะ พอได้แก้เนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันได้หลายเนาะ
พอได้แก้
ผู้ใดมักจังจัดเนาะค่ะเลข3ตัวพอเฮาก็ได้เอาที่นี่ฮานอยพ่อสูตรฮานอยค่ะนอยเป็นนอยลาวเป็นลาวเนาะค่ะ
อ้าวฮานอย
สูตรพ่อเฮา ค่ะ
วิ่ง1กับ2นั่นละงวดนี้
ค่ะ งวดนี้พ่อเราจัดให้1กับ2เนาะค่ะ ค่ะ จับคู่ค่ะพ่อ
อันนี้จับคู่
ค่ะ
17 27
17แล้วก็27ค่ะพ่อ
28 29
28แล้วก็29ค่ะ
91 93
91แล้วก็93ค่ะพ่อ
83 81
83 81ค่ะพ่อ
70 73
70แล้วก็73ค่ะ โอเค10ชุด10หางคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
10 หางคือเก่าละ
หลักร้อยมีบ่พ่องวดนี้น้อย
หลักร้อยมื้อนี้หลักร้อยกับเขาอยู่ได้6มื้อนี้เอาหลักร้อยมื้อนี้น่ะมี4
จัดบ่ ค่ะหลักร้อย
กับ8
พ่อเฮาก็จัดให้4กับ8เนาะพ่อเนาะ มีตัวมักพิเศษบ่หรือว่าซ้ำกัน4กับ8
ซ้ำกันลูกหลักร้อย
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดใส่โหลดเนาะพ่อเนาะเลข4กับเลข8เฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวที่นี่ก็ เลขฮานอยพ่อเฮา
อันนี้
เน้นไปตัวใดแน่ค่ะพ่อเดี๋ยวทวนให้แฟนช่องเฮาเบิ่งก่อนก็ได้
บัดนี้เน้น 17
ค่ะเดี๋ยว
17
นี่คือชุดเต็มนะครับชมเดี๋ยวพ่อเฮาจะเน้นให้ FC แฟนช่องเฮานะคะเดี๋ยวจะทวนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ เน้นไปที่17นะคะพ่อ ค่ะ
28 29
แล้วก็28แล้วก็29ค่ะ
91 83
91แล้วก็83ค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะห้าหางแล้วล่ะ
ห้าชุดห้าหางนะคะงวดนี้มั่นใจคือเก่านะพ่อเนาะ ลาวพัฒนาฮานอยนะคะ
มั่นใจคือเก่าฮานอย
ค่ะ งวดนี้ลาวพัฒนากะมีความมั่นใจขึ้นมาอยู่ตัวพ่อ ตอนพุ่นกับเขาเต็มๆนะคะ เลขเน้นพอเฮาเนาะลาวพัฒนาก็ได้ขอให้แตกเทิงน้อยเทิงลาวเด้อพ่อเด้องวดนี้เด้อให้แฟนช่องเฮา
เออ แม่นละ
เพิ่งบารมีกับพ่อเฮาเนาะค่ะให้ได้โชคได้ชัยได้มานำกันสิได้มีเงินมีทองใส่กันเนาะพ่อเนาะเฮาแฮงอยากให้ถูกนะคะ งวดนี้ก็
แม่น
ขอขอบพระคุณพ่อหลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาพ่อให้โชคให้มานคือกันเด้อค่ะเด้อพ่อก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับพ่อค่ะขอบพระคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
เออหาลูกเอา เออหวัดดีละเออหวัดดี
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมเนาะคะ ฟันธงให้เน้นๆคือเก่านะคะนี่คือสูตรลาวพัฒนาชุดเต็มนะคะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเลขที่พอเฮาเน้นให้มี60 61 80แล้วก็83เนาะคะคือลาวพัฒนาแล้วก็ สูตรของฮานอยนะคะชุดเต็ม10ชุด10หาง มี17 27 28 29 91 93 83 81 70แล้วก็73นะคะพอเฮาเน้นให้หาชุดหางคือ17 29 91 28แล้วก็83นะคุณผู้ชมถ้าผู้ใดมักก็จัดได้เลยนะคะสูตรฮานอยนะคุณผู้ชมหลักร้อยพอเฮาบอกว่าให้เอา4กับ8ใส่นะคะผู้ใดมักชุดใดหางใดก็ ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อมักเที่ยวมักเล่นต่างประเทศก็พิจารณาเอาเนาะค่ะสุดท้ายเนาะค่ะทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาเนาะค่ะที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ